วิธีการ calibrate เครื่อง BX หกหนึ่งห้า นะคะ ก็คือเปิดคู่มือการใช้งานที่หน้า สิบเจ็ด นะคะ จะมีวิธีการ สอนการ calibrate ค่าเครื่อง ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ทำการเปิดเครื่อง หลังจากเปิดเครื่องขึ้นมานะคะ กดลูกศรขึ้นทิ้งไว้ ห้า วินาที เพื่อทำการเซตค่า สังเกตนะคะ ที่หน้าจอจะเป็นรูปกุญแจล็อก และเป็นตัวเลข หกห้าศูนย์ ต่อไปเราจะทำการ calibrate ค่าให้เซตลูกศรขึ้นไปขึ้นไปที่ หกหกแปด นะคะ จากนั้นกดโอเคนะคะ สังเกตรูปกุญแจจะปลดล็อก ที่หน้าจอจะกระพริบและขึ้นคำว่า Cal Zero นะคะ หลังจากมีสัญญาณเสียงดังขึ้นแล้วก็คือทำการ calibrate ค่าเสร็จแล้วนะคะ ค่า O ทู นี้จะอยู่ที่ ยี่สิบจุดเก้า นะคะ ก็คือการ calibrate ค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว